สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เที่ยวอยุธยากับเบลล่าจริงไหม หรือมีลุ้น โป๊ปธนวรรธน์ตอบแล้วข่าวลือ เที่ยวอยุธยากับเบลล่าจริงไหม ก่อนหน้านี้พระเอกหนุ่มสุดฮอตโป๊ปธนวรรธน์ห่างหายจากโซเชียลส่วนตัวไปนาน แฟนๆถามหา ล่าสุด สามสิบ มิถุนายน โป๊ปธนวรรธน์ร่วมงานเปิดตัวภาพยนตร์ บุพเพสันนิวาสสอง ร่วมกับนางเอกคู่จิ้น เบลล่าราณี เปิดใจให้สัมภาษณ์และตอบคำถามทุกประเด็น โป๊ปได้เคลียร์ข่าวลือไปเที่ยวอยุธยากับเบลล่าราณีว่าไม่ได้ไปเลย อยู่บ้าน ไม่ได้ดูข่าว ไม่เคยไปอยุธยากับเบล เจอกันที่กองอย่างเดียว แฟนๆจิ้นเขาก็ชอบแหละ เพราะละครทำให้ประทับใจ แฟนๆเชียร์ก็ดีครับ ผมกับเบลเป็นพี่น้องกัน ตอนน้องเป็นข่าวผมก็รู้ แต่ไม่เคยยุ่งเรื่องส่วนตัว ตอนนี้ผมก็โสด คิดว่าเบลเป็นน้อง เลยไม่คิดจะจีบ ลองคุยกัน รู้จักกันมา หกถึงเจ็ด ปี เป็นน้องที่สนิทกันไปแล้ว ส่วนโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนอนาคตไม่รู้จะเป็นยังไง ซึ่ง สอง ปีที่พักผ่อนก็เปิดใจ แต่มันไม่เจอ เพราะทุกคนก็อยู่บ้านแบบโควิด ผมไม่เจอใคร ก่อนหน้านี้มีคนคุยบ้าง แต่ไม่ได้คบเป็นแฟน เป็นเพื่อนพี่น้อง อย่างที่เคยบอก คนที่ชอบก็มี แต่ไม่จีบ แค่ชอบเฉยๆ หลังหายหน้าหายตาไปเกือบ สอง ปี ไม่ได้ออกงานก็ยังเหมือนเดิม ไม่ได้คิดว่าแฟนคลับจะเยอะเหมือนเดิม เพราะเราก็ห่างหาย สอง ปีที่ผ่านมาไม่ได้ทำอะไรเลย อยู่บ้านบ้าง ไม่ได้ไปไหน จนเริ่มออกมาทำงานได้ ออกมาถ่ายละคร แฟนคลับตามหา เพราะเราอยู่บ้านไม่ได้อัปเดตว่าเราทำอะไร ก็มีไปตีกอล์ฟเล่นฟิตเนสบ้าง ไม่ได้ไปทำงานในวงการเท่าไหร่ ส่วนโซเชียลก็ดูอยู่บ้างเรื่อยๆ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึก ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ